สวัสดีครับ มาพบกับกบอีกเช่นเคยครับ กับช่อง Car Toyota by กบเพจ Facebook Toyota ป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจครับ นี่คันนี้ผมเตรียมส่งมอบนะครับ เป็นเจ้ายาริสเอทีฟนะครับ เป็นตัวพรีเมียมครับอื่นๆนะครับ ที่เพื่อนๆอยากจะรู้นะครับ ผมได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นตัวกลางนะครับ และตัวท็อปสุดนะครับ ตัวยาริสตัวพรีเมียมนะครับ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทในราคาที่ปีนี้นะครับ แต่ส่วนคันนี้ลูกค้าจองไว้ในปีที่แล้วก็ได้ราคาเดิมเงื่อนไขเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยครับอ่ะเราลองมาดูตรงเริ่มต้นด้านหน้าก่อนนะครับ ไฟหน้านะครับมีแบบ LED Light Guiding นะครับ ตัวไฟเป็นแบบ LED ด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดแบบนี้ไปเลยครับ นี่กระจังหน้าดีไซน์นะครับพ่นสีดำเงานะครับ แล้วก็โลโก้ Toyota นะครับ พร้อมกล้องด้านหน้านะครับ นี่ครับ มองรอบคันให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์อีกตัวนึงนะครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับ อยากจะซื้อรถนะครับ โทรหากบได้เลยครับ เบอร์โทร 086-367-3678 ครับ กบยินดีให้คำปรึกษานะครับ ก่อนตัดสินใจแล้วก็จะขายรถหรือจะอะไรก็แล้วแต่โทรหากบได้เลยครับ ยินดีให้คำแนะนำครับอ่ะลองไปดูถัดมาครับ ฝั่งถัดมานะครับเป็นยางนะครับ มาพร้อมกับลายแม็กนะครับที่ปัดเงาด้วยนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีดำครับ สวยๆแบบนี้ไปเลยครับ นี่ยางใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ขนาดยางเป็น 195/60 R16 นะครับนี่นะครับ ด้านข้างครับ แล้วก็กระจกนะครับ ตรงนี้พร้อมไฟเลี้ยวครับ แล้วก็กล้องนะครับ ทางด้านขวานะครับ รถคันนี้มีกล้องมองรอบคันนะครับ ผมติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยครับ ตัวนะครับที่เปิดประตูนะครับ ก็คือสามารถใช้ทั้งรีโมทก็ได้ หรือจะกดตรงตุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่เปิดประตูนะครับ เป็นตัว smart key นะครับตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยออปชันแน่นๆครับ ส่วนคนไหนอยากดูนะครับ ที่ผมรีวิวการใช้งานเหรียญต่างๆเนี่ยสามารถไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ นี่ด้านท้ายครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ ไฟถอย LED ทุกอย่างเป็น LED หมดเลยครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดเลยครับ นี่ มีตัวป้องกันเตือนก่อนการชนด้วยนะครับ หมายความว่าถ้าเราถอยหลังมานะครับ แล้วมีรถมาด้านหลังนะครับ มันจะเบรกให้อัตโนมัติหรือมีเสียงเตือนให้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นกล้องมองถอยหลังครับ ผมบอกเลยว่ารถทุกคันนะครับ กบดูแลเองกับมือนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ว่าภายในมีอะไรยังไงกันบ้างครับ เริ่มกันที่ภายในนะครับของเจ้าตัวนะครับพรีเมียมตัวนี้นะครับนี่ครับมีมาให้ครบมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ว่านะครับตัวนี้ครับกระจกไฟฟ้าครับตรงนี้นะครับ แล้วก็พับแบบออโต้ได้ด้วยนะครับ นี่ครับ เอาออกนะครับ แล้วก็ตัวล็อกรถ central lock นะครับ กระจกขึ้นลงนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแบบออโต้นะครับ สีด้านข้างมากับสีดำนะครับ ตัดด้วยตัวหนังตรงนี้นะครับ สีน้ำตาลครับ เพิ่มความสวยงามตรงนี้ให้เลยนะครับ ไปการเตือนก่อนการชนนะครับ เปิดสัญญาณถอยหลังนะครับ start stop ป้องกันการลื่นไถลแล้วก็เปิดไฟหน้าแบบออโต้หรือไฟสูงแบบออโต้ด้วยนะครับ มีมาให้เรียบร้อยเลยครับ นี่ ภายในหน้าจอเรือนไมล์นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากจะดูการใช้งานหน้าจอไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับนี่สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงสวิตช์ควบคุมหน้าจอ MID ครับ นะครับแล้วก็ต่อมาครับนี่มีป้องกันฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับไฟ ambient light ตรงกลางครับเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบเลยครับปรับสีปรับอะไรได้เป็นเบาะหนังนะครับตรงนี้เนี่ยครับ ผมเลื่อนให้ดูนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับตัวพรีเมียมนะครับนี่สวยๆแบบนี้ไปเลยครับหน้าจอนะครับรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับใครอยากจะดูหนังฟังเพลงนะครับผมมีคลิปก่อนหน้านี้แล้วเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับนี่นะครับ อ่ะไปดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายก็มีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยด้วยนะครับเรามาดูแอร์ด้านหลังครับ นี่มีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยเลยนะครับมีช่องเสียบชาร์จ USB ให้ด้วยนะครับเวลาชาร์จแบตเตอรี่หรืออะไรต่างๆนะครับนี่ภายในสวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ เบาะหนังกว้างๆเลยนะครับที่วางแก้วน้ำเยอะๆเลยครับนี่ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถกันครับว่าท้ายรถเนี่ยมันกว้างแค่ไหนนะครับ นี่ท้ายรถครับ กว้างมากครับใส่ถุงก๊อฟได้สบายๆเลยครับตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่กบแถมให้ลูกค้าเพิ่มเติมครับ มีมาให้เรียบร้อยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งดูภายในกันดีกว่าครับว่าภายในปุ่มเปิ่มเป็นยังไงจะน่าใช้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับผมเอาภายในมายั่วๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าภายในนะครับสามารถปรับเปลี่ยนโหมดนะครับได้หลายๆแบบหลายสไตล์เลยนะครับนี่นะครับโดยการกดนะครับนี่ป้องกันเตือนออกนอกเลนครับนี่จะเปลี่ยนเป็นนาฬิกาก็ได้มีปัญหาอะไรนะครับรถคันนี้ก็จะถูกการแจ้งเตือนมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ตั้งค่าต่างๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมนะครับ Cruise Control นะครับนี่ขับตามรถคันหน้านะครับต่างๆมีมาให้เรียบร้อย ฝั่งนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับโอ้โห ผมบอกเลยว่าน่าใช้มากแอบกระซิบครับสวิตช์ตัวนี้นะครับเป็นตัวกดนี่ครับมองกล้องรอบคันครับนี่นะครับกดซ้ำอีกทีนะครับกดซ้ำอีกทีนะครับ โอ้โหกลับมาเป็นหน้าจอเหมือนเดิมครับ นะครับประมาณนี้นะครับไล่ลงมาครับแอร์แบบออโต้นะครับแบ่งแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ แอร์แบบออโต้นะครับตัวนี้นี่ครับนี่ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ไฟแสดงสถานะถุงลมนิรภัยนะครับและก็ช่องเสียบ USB ตรงนี้มีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมเลื่อนหัวเกียร์มาให้ดูครับนี่ ตัวนี้นะครับปุ่มนะครับเปิดปิดนะครับ PM 2.5 นะครับเบรกมือไฟฟ้าตรงนี้มีมาให้เรียบร้อยครับผมโอเคกระจกตัดแสงนะครับแล้วก็กล้องบันทึกหน้านะครับบันทึกหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ และอันนี้นะครับกล้องบันทึกหลังครับ โอเคนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากดูคลิปเต็มๆนะครับลองย้อนกลับไปดูที่ผมเคยทำไว้แล้วได้เลยนะครับตรงนี้ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ